ลองเล่น Channel สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปแก้ปัญหาอีเมลโรงเรียน หรืออีเมลองค์กรของเรา รับข้อความจากคนอื่นไม่ได้ ขึ้นไม่พบที่อยู่แบบนี้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาแบบเดียวกันนี้นะครับ อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนโฮสต์หรือเปลี่ยนโดเมนนะครับ หรือการตั้งค่าโดเมนที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามวิธีนี้ได้เลย สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปล็อกอินหน้า Direct Admin ตรงนี้ให้เรียบร้อย ส่วน Username และ Password ตรงนี้สามารถขอได้จากผู้ให้บริการโฮสต์ของเรานะครับ หลังจากที่ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาที่หน้า Direct Admin หน้าแรกตรงนี้นะครับ ให้สังเกตเมนู DNS Management ว่ามีปรากฏขึ้นมาอยู่ในหน้านี้ไหม ถ้าไม่มีให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนู MX Record นะครับ ถ้าหน้าเมนู MX Record ตรงนี้ของเพื่อนๆ ไม่สามารถแก้ไขเมนูใด ๆ ได้เลย อย่างเช่นไม่สามารถกดเซฟได้แบบตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนติดต่อไปยังผู้ให้บริการโฮสต์ให้เปิดการแก้ไขให้นะครับ หลังจากนั้นจะมีเมนู DNS Management ปรากฏขึ้นมา ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆเปิดการใช้งาน Google Suite นะครับ และตั้งค่าถูกต้องจะมีระเบียน MX ของ Google ปรากฏขึ้นมาแบบนี้สำหรับใครที่ไม่มีนะครับ ให้เลื่อนลงไปด้านล่างสุดนะครับ จะมีเมนูที่เขียนว่า Modify MX Record แล้วก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราไปที่เมนูด้านล่างนะครับ ให้เลือก Set Remote MX Record นะครับ แล้วก็เลือกเมนู Google Suite MX สำหรับคนที่ใช้บริการ Google Workspace อยู่นะครับ เสร็จแล้วกด Save ลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็จะขึ้น MX Template Set แบบนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้ว เข้าไปตรวจสอบอีกครั้งในเมนู DNS Management นะครับ ก็จะปรากฏระเบียน MX ของ Google Suite ขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะสามารถใช้งานอีเมล รับส่งอีเมลได้เหมือนเดิม เดี๋ยวตอนนี้เราจะทดสอบการส่งอีเมลนะครับ เรียบร้อยแล้ว อีเมลองค์กรของเราก็จะสามารถกลับมารับข้อความจากคนอื่นได้แบบปกตินะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ